หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในรายการนรพพัฒนาประจำวันที่
ร่วมกันพัฒนา เพื่อชาติ
เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีนะครับเช่นเคยครับในวันนี้ติดตามภารกิจในด้านของการออกให้บริการผสมเทียมโคให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดเจ้าที่ผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกบริการผสมเทียมโคให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงโคในพื้นที่ของตำบลตลุกดูอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีจำนวนหนึ่งรายครับและนอกจากนี้ให้ความรู้เรื่องการปรับปรุงสายพันธุ์โคของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่งตำบลตลุกดูอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ ไปที่ข่าวของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดชุดผสมเทียมสถานีผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของหน่วยครับในการออกให้บริการเกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวนสองรายผสมเทียมโคให้กับโคของนายกำพลอ่อนโอนและนายไพศาลเพ็งอังคารโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกันบราหมันแดงครับทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการสร้างลูกโคเนื้อที่มีคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรครับณพื้นที่ของบ้านนาหมู่ที่สองตำบลนางงัวและพื้นที่ของบ้านห้วยแหนหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นภารกิจในการออกให้บริการผสมเทียมโคนะครับในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อสร้างลูกโคเนื้อที่มีคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา